โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะมาอยู่กันในเกม Elden Ring นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมา บอกนะครับผมวิธีการฟาร์มนะครับ ฟาร์มประมาณ1นาทีได้ประมาณ 20,000 กว่า Rune นะฮะที่จริงได้เยอะกว่านั้นแต่ว่าเผื่อยิงพลาดนะครับผม ใช่ซึ่งที่เราต้องฟาร์มก็คือที่นี่นะฮะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดท้ายเกมนะครับแต่ว่า เราสามารถมาที่นี่ได้ตั้งแต่เวลน้อยๆนะครับวิธีการมาเดี๋ยวจะบอก วิธีการนะครับผมในการมาเนาะ ซึ่งนะครับการที่เราจะมาที่นี่ได้เนี่ยก่อนอื่นเลยเราจะต้องปราบบอสในเมืองก่อนนะครับผมเราจะต้องปราบบอส ที่นี่นะครับก่อนนะฮะ ที่ ก็อดริกนะครับปราบบอสก็อดริกก่อนนะฮะพอหลังจากที่ปราบบอสได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถ ลักไก่มาที่นี่ได้นะครับพอมาที่นี่แล้วเนี่ยเราจะสามารถ ฟาร์ม EXP ฟาร์ม rune ได้เยอะนะครับซึ่งถ้าใครปราบบอสก็อดดิกไม่ได้เนี่ยให้ ไปดูวิธีการฟาร์มไอ้ตรงเนี้ยนะฮะฟาร์ม ลูกตุ้มนะครับผมก็คือถ้ายังปราบกรอดดิกไม่ได้ให้มาฟาร์มลูกตุ้มพอเก่งแล้วไปปราบกรอดดิกได้แล้วก็ให้มาฟาร์มที่นี่ต่อนะครับซึ่งเราสามารถมาที่นี่ได้ตั้งแต่หลังจากที่ฟาร์มกรอดดิกเสร็จแล้วนะฮะ ใช่วิธีการฟาร์มคือเราจะต้องมี crossbow นะครับเราสามารถซื้อ crossbow ได้จาก ร้านค้าร้านนี้นะฮะ ซึ่ง ตั้งอยู่ ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลย วาร์ปมาที่หน้ากำแพงปราสาทโมนนะฮะเดี๋ยว พาไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคพอวาร์ปมาปุ๊บ ก็จะมีคนขายของอยู่ตรงนี้นะครับเราไปหาเขาพูดนะฮะ กดซื้อนะครับซื้อ crossbow แล้วก็กระสุนนะฮะกระสุน crossbow ตรงนี้จะ ไม่มีวันจำกัดนะครับซื้อได้เรื่อยๆนะฮะ ซื้อแบบ unlimited นะครับขายไม่จำกัดแล้วก็มี crossbow ขายให้ด้วย นะฮะ เรามาดูวิธีการฟาร์มกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อย บอก จุดนะครับผมในการลักไก่มาที่นี่หลังจากที่ปราบบอสกรอติกได้นะฮะ กดปุ่ม E ค้างนะครับแล้วคลิกซ้ายนะสำหรับคนที่เล่นบน PC นะครับจะเป็นการถืออาวุธ2มือนะครับ E ค้าง คลิกซ้ายนะฮะ จะเป็นการเปลี่ยนเป็นถืออาวุธ2มือนะครับผม โอเคเราจะมายืนประมาณตรงนี้นะฮะเล็งนะครับแล้วก็ยิง ปิ้ว นะฮะ แล้วก็ยืนมองนะฮะ แล้วมันจะตก ปุ๊บ พอมันตกปุ๊บเนี่ย เราจะได้ EXP ที่ 13,000 ถ้าเกิดว่าเรามี Rune ทองนะฮะ อันนี้นะฮะด้วงนะครับถ้าเราไม่มีด้วงนี่มันจะได้น้อยกว่านี้นิดนึงนะครับก็พอยิงตายปุ๊บ มาเข้าฌาน นะครับออกมาแล้วก็กลับมา แล้วก็รอนะฮะ แล้วก็ยิง นะฮะแล้วก็ยืนมอง แล้วก็ตาย ตายแล้วก็กลับมานะฮะ แล้วก็นั่งที่จริงมันได้เยอะกว่านาทีละ 20,000 เยอะนะครับเพราะว่า มันแป๊บเดียวจริงๆแค่มานั่งแล้วก็ยิงแล้วก็กลับมานั่งนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสที่มันจะไม่ตกเพราะฉะนั้นก็เลย กันเหนียวไว้โดยการบอกว่านาทีละ 20,000 นะฮะ นะครับที่จริงแล้วมันได้เยอะกว่านั้นมากไวด้วยนะครับ แต่ว่ากันเหนียวไว้ก่อนนะเผื่อแบบ คนโอเอนะครับยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วก็ นั่งระเหยอะไรเงี้ยก็เอาสักนาทีละ 20,000 นะฮะ เป็นขั้นต่ำแล้วกันนะฮะเนี่ยนะครับแป๊บเดียว ขึ้นมา 40,000 50,000 แหละนะฮะ อย่างไวนะครับผมต่อไปเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าการที่เราจะมาที่เนี่ยเราจะต้อง ทำอะไรบ้างนะฮะ โอเค ไปกันเลยนะฮะ หลังจากที่ เราปราบบอส ก็อดริกได้นะครับผมเป็น บอสตัวแรกตัวที่2ของเกมเนาะเพราะว่าก่อนที่จะไปหาก็อดริกมันจะมีตัวแมงป่องนะฮะเฝ้าหน้าประตูอยู่ใช่ไหม ปราบ2ตัวนั้นได้ปุ๊บ ให้เรา วาร์ปกลับมาที่จุดแรกเริ่มนะครับจุดเริ่มต้นผู้ชี้นำนะฮะยังไม่ต้องวาร์ปมาก็ได้นะทำอะไรอย่างอื่นไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมานะฮะ นะ พอเรามาแล้วเนี่ยไอคนที่มันเคยด่าเราอะตอนที่เราขึ้นมาจากทางเข้าเนาะที่มันจะยืนหัวเหม่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เราตอนนี้มันจะหายไปพอมันหายไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีไอ้นี่มันจะมีข้อความขึ้นนะครับให้เรามาอ่านข้อความนะฮะมันจะบอกให้เราอะ ไปหามันนะฮะที่บ่อน้ำนะฮะที่ปราสาท ที่บ่อน้ำที่นี้นะฮะ ถ้าเรายังไม่เปิดวาร์ปเราก็วิ่งมาหาวาร์ปที่ใกล้ที่สุดแล้วก็วิ่งมานะครับ มาที่นี่นะ นะฮะ หาม้าไม่เจอ <laughs> โอเค คั่วม้าไปหาเลยนะฮะ โอเค เอ้ามันหายไปแล้วนะฮะ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าผมน่าจะทำภารกิจเสร็จแล้วมันเลยหายไปเนาะ นะฮะ มันหายไปจริงด้วย ปกติมันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ยืนตรงนี้เลยไอตัวที่เราเจอ ตอนแรกตอนเข้าเกมนะฮะ มันจะมารอเราอยู่ตรงนี้ เราเดินมาเราก็คุยกับมันนะครับ มันจะถามว่า คิดยังไงกับโต๊ะกลมนะครับ ให้เราบอกว่ารู้สึกแปลกๆ รู้สึก ไม่ค่อยดีนะฮะ ห้ามตอบว่ามันอะไรสักอย่างที่มัน ไอ choice ล่างมันจะบอกว่าดีนะครับ ส่วน choice บนมันจะบอกว่ารู้สึกสงสัยหรือรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรนี่แหละ กดว่าสงสัยนะฮะ กดว่ารู้สึก ชอบมาพากลนะฮะ พอกดปุ๊บมันก็ จะคุยกับเรานะครับ ผมว่ามันก็เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วมันก็จะมอบไอเทม นะฮะให้กับเรานะครับ ซึ่งไอเทมที่มันจะให้ก็จะเป็น อันนี้ นะครับ นิ้วโลหิตผู้พองนะครับ มันจะเป็นไอเทมสำหรับเปิดวาร์ป PVP นะฮะ ซึ่งเราจะต้องใช้มันทั้งหมด 3 อันนะครับ เพื่อที่จะได้ไป quest ต่อไป มันจะให้เรามา 5 อัน เราจะต้องใช้ 3 อัน เราจะต้อง ไปกดใช้นะครับ ซึ่งถ้าเราเลเวลน้อยอ่ะมันจะง่ายเพราะว่ามันจะหาคนเจอไวนะครับพอกดใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการ PVP กับผู้เล่นอื่นนะครับ เราจะวาร์ปไปเป็นผู้บุกรุกไปบุกรุกผู้เล่นอื่น แต่ว่า ถ้าเราจะเอามันเราก็ไปตีเขาเลยก็ได้นะครับ แพ้ชนะไม่เกี่ยวเอาแค่ 3 ครั้งก็จะเสร็จ quest แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารีบนะครับ พอเราวาร์ปไปปุ๊บ หาเนินเขาสูงๆนะครับ ไม่ต้องไปสู้วิ่งถอยหลังไปที่เนินเขาสูงๆแล้วก็กระโดดตายไปเลยนะครับ ก็คือตายให้เร็วที่สุดนะครับผม วาร์ปไปปุ๊บหาเนินเขากระโดดลงเนินเขาตายนะครับ3ครั้ง แล้วก็กลับมาที่นี่นะครับพอกลับมาที่นี่ปุ๊บ ก็ให้คุยนะครับ คุยไปเรื่อยๆ แล้วมันจะให้ผ้าสีขาวมานะครับพอเราได้ผ้าสีขาวมาแล้วเนี่ย เราจะต้องมาที่นี่นะฮะ ที่ไหนนะ นี่นะฮะที่นี่เปล่าวะ นี่ไงเชิงสี่หอระฆังนะครับ เชิงสี่หอระฆังนะครับ เปิดวาร์ปที่ใกล้ที่สุดแล้วมาที่นี่เนาะ นะครับผมเชื่อมั่นว่าคนที่ปราบบอสกรอดิกได้แล้วมันจะต้องเขาจะต้องมาที่นี่อยู่แล้ว เพราะว่า หลังปราสาทนะครับ ผมก็วิ่งตรงมาเนาะ วิ่งตรงมาตรงมาตรงมาขึ้นเนิน เอ้ยไม่ดีไม่ดี ตรงนี้มันเนินขาดนะครับ ต้องลงเนินตรงนี้ วิ่งมาอ้อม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 วิ่ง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 อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาแล้ว ตรงนี้จะมีทางขึ้นนะครับ ก็ขึ้นมานะฮะแล้วก็ ตรงมาหาหอระฆังซึ่งสังเกตได้นะครับตรงหอระฆังเนี่ยมันจะมียักษ์ตัวสีขาว2ตัวเฝ้าอยู่นะครับให้วิ่งผ่านมันไปเลยเพราะมันเก่งมากนะครับวิ่งผ่านขึ้นไปที่หอระฆังแล้วก็มันก็จะมีจุด checkpoint นะฮะ checkpoint นะฮะ โอเค ขึ้นมา เดี๋ยวขอ warp มา ให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับมันจะมีจุด checkpoint อยู่แต่เดี๋ยววิ่งลงไปให้ดูนะฮะ ข้างล่างมันจะ มียักษ์ เอ้ยไม่ใช่นี่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนี่ป่ะเอ้ยนี่เราต้องอยู่ข้างบนนี้ นะฮะ นะฮะแป๊บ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 เราวิ่งมาขึ้นมานี่ใช่ไหม checkpoint ตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนนะสมมุติว่าเรายังไม่ได้ checkpoint ข้างบนเนาะนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอ mark ก่อนนะฮะ โจะ นะฮะ วิ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอยักษ์2ตัวซึ่งก็ ไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ วิ่งไปเลย เขาเรียกว่า ตีมึนนะฮะ ตีมึนหนีไปเลยเนี่ยยักษ์ตัวที่1นะฮะ ไม่ต้องสนใจ นะครับตีมึนผ่าไปเลย นะฮะ ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะฮะ ควบม้าขึ้นไปนะฮะ ตัวที่2ตีมึนไปต่อนะฮะ ปึ๊บ โอเคไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจระฆังนะฮะ วิ่งขึ้นไปยังกว่าจะเจอจุด checkpoint ด้านบนสุดนะฮะยักษ์มันจะได้รีนะครับมันจะได้รีกลับไปข้างล่างมันจะไม่ตามขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาปั๊บตรงนี้ checkpoint กระโดดม้า checkpoint แล้วก็นั่งนะฮะหลังจากนั่งเสร็จก็ ลุกนะครับผมวิ่งมาตรงนี้นะฮะ มันจะมีกุญแจนะฮะกุญแจเวทมนต์นะครับให้เราเก็บนะฮะ เห็นอาคารข้างหน้าไหมครับ ขี่ม้าไปเลยนะฮะข้างหน้าตรงนี้เลยนะอย่าไปเปิดที่อื่นนะครับเพราะว่ากุญแจมันหายากนะฮะมันจะเปิด3จุดใช่ไหมเราจะต้องมาเปิดที่นี่เป็นที่แรกเพราะว่าที่นี่เป็นจุด quest เพื่อให้เราไปฟาร์มเวลนะฮะ วางกุญแจปั๊บนะฮะนี่ เปิดหอคอยตรงนู้นมานี่เลยนะครับไม่ต้องไปตรงนั้นกับตรงนั้นไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะฮะหากุญแจยิ่งยากๆอยู่ พอได้กุญแจแรกก็เอามาเปิดที่นี่เลยนะครับเข้าไปเลยนะฮะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะมาจุดเกิดนะครับจุดแรกที่เราเจอบอส องค์ชายที่มันมีโล่กับดาบทองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาเราจะต้องปราบมันก่อนนะครับซึ่งปราบง่ายมากเพราะว่ามันอ่อนกว่าบอสก็อดดิกเยอะนะครับแล้วเราปราบก็อดดิกได้แล้วไอ้นี่มันก็เป็นแค่หมูให้เราเชือดนะครับพอมาถึงปุ๊บเราก็ตีกับบอสตรงนี้พอฆ่าได้แล้วเนี่ย ก็วิ่ง มานี่เลยนะฮะ ขึ้นไปที่จุดบนสุดของหอคอยนะฮะ หลังจากจัดการบอสที่มัน ตุยตูดเราเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมานะฮะ <laughs> สำหรับ เพราะว่าใครๆมายังไงก็แพ้นะสำหรับช่วงแรกเพราะว่ามันเป็น cutscene แต่ว่าถ้าชนะก็ดีเพราะว่าเราจะได้โล่กับดาบเลยแต่ว่ายังไงเราก็ได้อยู่แล้วถึงแม้เราจะแพ้เพราะว่าเราก็ต้องกลับมาทำภารกิจที่นี่เพื่อไปฟาร์มเวลอยู่ดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรารีบฟาร์มอะเนาะถ้าเรารีบอยากจะฟาร์มเวลเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นจุด ท้ายๆเกมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปตามเนื้อเรื่องเพื่อไปที่นั่นเนี่ยมันไกลแล้วมันก็นานนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาทำภารกิจเนี้ยเราจะไปได้เลยตั้งแต่ที่ฆ่าก็อดดิกได้นะครับก็จะไวกว่านะฮะแล้วเราก็จะเวลไวกว่าคนที่เขาไม่ได้มาทำภารกิจนี้นะฮะพอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ให้กด E นะครับที่ตัวแม่ชีที่นอนอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นการเอาผ้าสีขาวไปซับเลือดเขานะครับพอหลังจากที่ซับเลือดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กลับไปคุยกับ หมอนั่นอีกรอบนะฮะ พอกลับไปคุยกับเขาอีกรอบนึงเนี่ยเขาก็จะบ่นของเขาไปพอบ่นเสร็จปุ๊บก็ให้คุยอีกรอบนะฮะ พอคุยอีกรอบแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ item หนึ่งมานะฮะ ก็คือ item อันนี้นะครับผม นี่เหรียญเชิดชูเกียรติอัศวินเลือดบริสุทธิ์นะครับ เราไม่ต้องเอาเข้าสล็อตก็ได้นะกด คลิกซ้ายแล้วก็กดใช้ได้เลยพอใช้แล้วเนี่ยเราจะ warp ไปอยู่ที่จุดฟาร์มเมื่อกี้นะฮะแต่เราจะไม่ได้ warp ไปอยู่ตรงตัวนะ เราจะ warp ไปอยู่แบบ ไกลหน่อยเราจะต้องขี่ม้านะครับผมแต่ว่าก่อนจะขี่ม้าไปเดี๋ยว มาที่ตรงนี้ก่อนเผื่อใครจำทางไม่ได้เนาะจะได้แบบขี่ตามนะฮะ นี่เลยนะ ปึ๊บ อ่ะเขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะแต่ตอนนี้เขาไม่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าเขาหายไปแล้วผมทำ quest เข้าไปแล้วมาถึงปุ๊บคุยมอบผ้าสีแดงให้ใช่ไหมแล้วก็คุยต่อเรื่อยๆจนกว่าจะได้ item นี้นะฮะ พอได้มาปุ๊บกดใช้ไปเลยนะฮะ ตอนแรกเรายังไม่มี warp เนาะเพราะงั้นเราจะต้องกดใช้แบบนี้นะคราวนี้เราก็จะไปจุดท้ายเกมได้ละที่มันยากๆนะฮะ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยว โอเคพอเรามาถึงแล้วนะให้หัน หลังกลับนะครับหันหลังกลับ โอเค หันหลังกลับนะ แล้วก็ควบม้าเลยนะครับควบม้าชิดไอ้นี่ชิดหินไว้นะครับเพราะมันจะมีตัวโหดมานี่ไงมันมาข้างหลังแล้วไม่ต้องหันมองนะครับขี่ไปเรื่อยๆเลย ขี่ไปเรื่อยไม่ต้องสนใจ นะฮะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น นะครับผมแล้วก็ ขี่ไปนะฮะ ขี่ไปผ่านต้นไม้เลือดนะครับ ขี่ผ่านต้นไม้เลือด ผ่านหมอนี่ เกือบโดนตีนะฮะ ระวังมันตีแรงมากนะ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มท้ายๆเกมวิ่งสวนมา สวนมา โอ้ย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 นี่ขนาดเวล100แล้วนะครับ เนี่ยโคตรเจ็บสวนขึ้นนะครับผม หลังจากที่สวนขึ้นมาแล้วเนี่ย กดกระโดด รีบเข้ากองไฟนะฮะ ตอนแรกเราจะต้องกด checkpoint ก่อนแล้วค่อยนั่งได้นะฮะ พอหลังจากนั่งกองไฟเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะ reset ปั๊บนะพอทุกอย่าง reset แล้วเนี่ยเราก็เตรียม crossbow กับ คันลูก crossbow ที่เราเตรียมมานะ กด E ค้างกดคลิกซ้ายก็จะเป็นถือ2มือนะฮะ เดินมา แล้วก็เริ่มฟาร์มเลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ แล้วหลังจากนี้ก็ enjoy <laughs> Rune ฟรี 13,000 นะครับผม และก็ level up กันรัวๆนะฮะ และหลังจากที่ เรา พูดถึงจุดฟาร์มต่อไปนะครับ จุดฟาร์มทางขวานี้ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันแหละนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะมาเจอคลิปผมก็น่าจะมีคนไปเจอคลิปที่เขาสอนฟาร์มทางด้านขวานี้ใช่ไหม ทางด้านขวานี้จะเป็นจุด end game นะฮะ หลังจากที่เราฟาร์มที่นี่ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเราไปเจอบอสตัวสุดท้ายใช่ไหม เราจะได้ดาบเทพมาที่มันฟันทีนึงตายแบบตายยกตี้นะฮะ พอได้มาปุ๊บก็ไปฟาร์มตรงนั้นแทนนะฮะ แต่ถ้ายังไม่เจอ แต่ถ้ายังไม่ปราบบอส end game ก็ต้องฟาร์มตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะปราบได้ ถ้าเรา เก่งพอจนปราบได้แล้วก็ไปฟาร์มทางขวาต่อนะฮะ โดยการใช้ดาบเทพนะฮะ ก็ แค่นี้เองนะครับผมสำหรับ วิธีการนะครับ พอจะเห็นภาพกันไหมนะครับ ผมเองก็อยากจะอัดวิดีโอตอนทำให้ดูนะครับ แต่ว่า ผมเลยมาแล้วไงนะครับ ใช่ผมเลยมาแล้ว แล้วผมจะ ย้อนกลับไปทำก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มี save แบบ save ย้อนกลับมันมีแต่ auto save นะครับ ไม่สามารถกลับไปทำให้ดูได้ แล้วถ้าเกิดว่าจะสร้างตัวละครใหม่มันก็จะยากเกินไปนะครับ ก็เลยต้องอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ พอจะเห็นภาพกันเนาะ น่าจะทำได้แล้วล่ะนะฮะ ก็ง่ายๆนะครับผมเนาะไม่ยากนะครับ เป็นการ วาร์ปมาที่จุดท้ายๆเกม นะครับผมโดยที่ไม่ต้อง ไปในเรื่องไกลนะครับผม นะ ก็ฟาร์มง่ายนะครับ easy farm นะครับ ก็ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ สวัสดีครับ บายจ้า